AMARC โตแกร่ง บุ๊คกำไรพุ่งทะยานกว่า ห้าร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หนุนรายได้ปี หกเจ็ด โต สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามแผนหลังการบริโภคฟื้นตัว บริษัทมหาชนจำกัดศูนย์ห้องปฏิบัติการและวิจัยทางการแพทย์และการเกษตรแห่งเอเชียหรือ AMARC เอมาร์ค ประกาศงบ คิว หนึ่ง หกสิบเจ็ด โตแกร่งหลังการบริโภคฟื้นตัวรายได้จากการบริการอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหกห้า ลบเติบโต สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากงวดเดียวกันของปีก่อนนโกยกำไรสุทธิ หกจุดหนึ่งสอง ลบพุ่งกระฉูด ห้าร้อยยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มั่นใจรายได้ปี หกเจ็ด โต สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามแผนหลังภาคธุรกิจเกษตรอาหารฟื้นตัวตอกย้ำการเป็นผู้นำแลบมาตรฐานระดับสากลอย่างแท้จริงดร.ชินดนัย ไชยองกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์ห้องปฏิบัติการและวิจัยทางการแพทย์และการเกษตรแห่งเอเชียจำกัด มหาชน หรือ AMARC เอมาร์ค เปิดเผยว่าผลการดำเนินงานของบริษัทและบริษัทย่อยในงวดไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายได้จากการบริการ เจ็ดสิบห้าจุดหกห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน โดยมีการเติบโตในทุกกลุ่มบริการและมีแนวโน้มดีขึ้นต่อเนื่องหลังจากลูกค้าเริ่มฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และความสามารถในการรับงานโครงการเอกชนที่เพิ่มขึ้น โดยมีรายได้จากบริการตรวจวิเคราะห์เป็นหลัก Testing หกสิบเก้าจุดแปดสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โดยเติบโตจากกลุ่มลูกค้าเอกชนที่เป็นผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดใหญ่ที่มีการใช้บริการเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้การขยายขอบข่ายการให้บริการทำให้บริษัทสามารถรับงานโครงการเอกชนได้เพิ่มขึ้นรวมถึงการเติบโตของรายได้จากสาขาในภาคตะวันออกและภาคเหนือ ส่วนกลุ่มงานสอบเทียบ Calibration เพิ่มขึ้น สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มงานตรวจสอบและรับรองระบบ Inspection Certification รายได้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกของปีก่อนจากการประมูลงานโครงการของรัฐและรายได้จากกลุ่มลูกค้าเอกชนและบุคคลธรรมดาที่ใช้บริการอย่างต่อเนื่อง มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หกจุดหนึ่งสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าร้อยยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้า มีสาเหตุหลักมาจากการเติบโตของรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในทุกกลุ่มบริการทำให้เกิดผลดีต่อ Economies of Scale และประสิทธิผลของการบริหารจัดการด้านเครดิตส่งผลให้ผลประกอบการของบริษัทและบริษัทย่อยดีขึ้น ผลงาน คิว หนึ่ง หกสิบเจ็ด มีการเติบโตที่ดีตอบรับเศรษฐกิจที่ดีขึ้นและภาคการท่องเที่ยวฟื้นตัวช่วยหนุนการบริโภคภายในประเทศให้กลับมาคึกคักโดยแผนธุรกิจปี หกเจ็ด บริษัทตั้งเป้ารายได้เติบโต สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าผลดำเนินงานในช่วงครึ่งปีหลังจะทำสถิติสูงสุดช่วง คิว สาม หกสิบเจ็ด เนื่องจากเป็นช่วงไฮซีซั่นของการส่งออกภาคธุรกิจเกษตรและอาหารรวมถึงการเบิกจ่ายงบประมาณปี หกเจ็ด ของภาครัฐส่งผลให้หลายธุรกิจกลับมาส่งออกเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าที่ขยายตัวทั้งทางการแพทย์และภาคธุรกิจเกษตรอาหาร ดร.ชินดนัยกล่าว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทวางงบลงทุนรวมราว สามสิบ ล้านบาท เพื่อเพิ่มเครื่องมือวิทยาศาสตร์เข้ามาขยายกำลังการให้บริการและตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งกระบวนการขยายกำลังการให้บริการนี้จะพร้อมและเริ่มส่งผลต่อกำลังการให้บริการในปี หกสิบเจ็ด อย่างเห็นได้ชัด และจะลดแรงกดดันที่ต้องขยายกำลังการให้บริการในอัตราเร่งเช่นที่ผ่านมาส่งผลทำให้เกิดรายได้ที่เพิ่มขึ้นในขณะที่การลงทุนลดลงนำมาซึ่งอัตรากำไรที่เหมาะสมเป็นการเติบโตแบบ organic growth ทั้งจากลูกค้าในเขตกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงภูมิภาคที่บริษัทได้เริ่มบุกตลาดในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา